นมัตถุ รัตนตยัตตัง ขอความ นอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ โดยมีท่านพระอาจารย์สาระภิกขุ เป็นต้นเป็นประธาน ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอถวายพระพร ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมาเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่านทุกที่ที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ แสงทองส่องธรรมสืบสานปณิธานธรรมจากท่านพระอาจารย์สาระเสียงธรรมจากสทท.ต่อมาเป็นแสงทองส่องธรรมโดยมอบหมายถวายโอกาสให้อาตมาภาพในนามคณะศิษยาสานุศิษย์จันทโชโตภิกขุสดจาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประจำทุกวันที่ทอ01 มีนบุรี 945 กิโลเฮิรตซ์ตรงนี้อยู่ ตี 5 ถึงตี 5:30 พบกันทุกเช้าโยม สำหรับเช้านี้เป็นเช้าที่เราท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย อยากจะเชื้อเชิญผู้ที่เจริญด้วยศรัทธา ร่วมปฏิบัติธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรารภบอกกล่าวว่าเรา ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อวานนี้ปรารภในเรื่องของอัปปนา พอที่จะเป็นแนวทาง นิดหนึ่ง หนึ่งในร้อยในพันในแสนคำ 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระบรมศาสดา เมื่อเช้าตื่นดึกลุกเช้าแล้วโยม ได้ยินเสียงไก่ร้อง ปลุกแต่เช้านะ ไก่นะโก่งคอขัน ก็มานึกถึงธรรมอย่างหนึ่งด้วยตรงที่ว่า อย่างน้อยสรรพชีวิตทั้งหลาย ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มานึกถึงธรรมเป็นปัจจุบันว่า เราท่านทั้งหลายนะมีเวลาเท่ากันโยม มีอาทิตย์ดวงเดียวกัน มีพระจันทร์ดวงเดียวกัน มีเวลาเท่ากัน แต่เหตุไฉนมันจึงแตกต่างกันออกไป ที่ไม่เหมือนกัน มีสุขมีทุกข์ มีกังวลใจมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นต่างๆสับสนวุ่นวาย แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนที่ปรารภอย่างนั้น เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้รู้ข้อคิดสะกิดเตือนใจ คำของครูบาอาจารย์อริยสงฆ์อริยเจ้า ท่านแสดงธรรมไว้ ผลของการประพฤติและปฏิบัติ ทุ่มเททั้งกายและจิตวิญญาณ มอบกายถวายชีวิตเพื่ออุทิศเป็นพุทธศาสตร์ มอบชีวิตแด่คำสอนของพระบรมศาสดาได้ และสิ่งที่ ท่านได้กระทำบำเพ็ญมานั้นเป็นมรรคเป็นผลว่า เวลาของเราทุกคน
5 ปีขอเชิญร่วมพิธีกุศลมหาศาลสวดทานยักษ์ใหญ่
มีเสมอกัน
วัดใหม่นพรัตน์ตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่มากน้อยแตกต่างกันออกไป มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง
31 ธันวาคม 2557
กระทำบำเพ็ญอยู่ทุกๆเช้า
2 มกราคม 2558 เวลา 13 นาฬิกาและเวลา 19นาฬิกาเริ่มพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
เป็นปัจจุบันธรรมก็คือยังไม่ประมาทในชีวิต อย่าประมาทในกาลเวลา
ทานยักษ์ด้วย รับแจกวัตถุบุญจากพระเกจิอาจารย์มีโรงทานบริการฟรีเดินทางสะดวกที่ถนนสายสุพรรณวัดไผ่ร่ม
อย่าประมาทในการพลัดพราก อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต อย่าประมาทในธรรมกิจของตน
31 ธันวา57ถึง2มกราคม 58
อย่างนั้นหน้าที่ของท่านทั้งหลายที่กระทำบำเพ็ญแตกต่างกันออกไปเนี่ย
5ปีพิธีสวดทานยักษ์ใหญ่วัดใหม่นพรัตน์ตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เวลาเราเอาธรรมไปจับในแต่ละสาขาอาชีพแล้วมีข้อคิดสะกิดเตือนใจว่ามีสุขมีทุกข์มีสมหวังมีผิดหวังอยู่ มีสภาพที่ส่งไว้มีสภาพที่ผุพังไปอย่างนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของธรรม นั้นเวลาเป็นสิ่งเดียวกันในโลกนี้ ไม่มีลำเอียง เท่ากัน แต่ว่า เวลาที่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ จะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาใดก็ตามเป็นสากล คำสอนของพระศาสดานี้ก็เป็นสากล แต่ก็หาใช่ว่าเป็นศาสนาที่ ทำให้หลงงมงายไป แต่ก็เอาละก็ต้องยอมรับไปในภูมิจิตภูมิธรรม ที่พระองค์ทรงบอกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่มี4ชั้น4ระดับด้วยกัน นั้นการเวลาเสมอกันแล้วไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่จะได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ แต่ใครที่จะใช้เวลาแต่ละวินาทีอย่างมีค่าและคุ้มค่าที่สุดมากกว่ากัน อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมาปรุงและพินิจพิจารณา ว่าชีวิต ที่เราได้มาเนี่ย มันได้มาจริงไหม บางทีแล้วสมมติว่า โดยเฉลี่ยแล้วเป็นวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เรามีอายุโดยเฉลี่ยก็ไม่เกิน74ปี ใน74 ปีนี้โดยทั่วกันเนี่ยบางคนก็ ไม่ถึง เมื่อ74 ปีบางคนก็เลยแล้วก็เป็นกำไรนะ เมื่อได้เวลามาเท่ากัน สุขทุกข์แตกต่างกันออกไปตาม แต่ละวิถีแห่งกรรมแต่ละการกระทำของตนที่ลิขิตแต่ละชีวิตที่จะเป็นไป ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือความดีที่จะต้องทำ ตอกย้ำไว้ไม่มีสูญหาย จำไว้เสมอว่าความดีไม่มีสูญสิ้น แม้ชีวิตเราสิ้นไปมันก็ ไม่สูญหายประดับไว้ในโลกาเนี่ย นั้นหากว่าเราอยู่แล้วเราชื่นชมสมนัส และตั้งสติตรงตั้งสติได้ ในปัจจุบันชาตินี้ สบายตั้งแต่ตอนอยู่แล้ว และตอนที่จากลาโลกนี้ไปก็เป็นที่หมายได้ว่าไปสู่สุคติ สุแปลว่าดีนะ สุแปลว่าดีงามง่ายในธาตุ ของสุธาตุจากบาลีเนี่ย สุแปลว่าดี คติแปลว่าทางรวมความแล้วก็ไปทางดี เพราะเห็นตั้งแต่ปัจจุบันนี้แล้ว เพราะบุญหนุนช่วยอำนวยชัย ให้เดินทางไปสู่ประสบผลสำเร็จเสียได้ เพราะ เราทำเองเราได้คิดเอง ฉะนั้น ด้วยเหตุนี้นี่เองบุญของเรานี่เอง บางอย่างบางทีเราก็นึกถึง ผลอดีตที่ผ่านพ้น เพราะได้รับทุกขเวทนา ไม่มีมรดกติดตัวมาเลยต้องทำเอง ต้องแสวงหาเองต้องบากบั่นเองนะ บางทีก็คำว่า อดีตนี้ส่งผลมาไม่ดีโยม อดีตเป็นปัจจุบันบางคนก็พูดถึง พ่อแม่ที่ไม่ได้มอบหมายให้มรดกมา บางคนก็มีมรดกเยอะพ่อแม่ให้มรดกมา ก็ต่างกันออกไป สรุปแล้วก็คือจะคิดอย่างไรก็ตามโทษในเรื่องของอดีต และหวาดหวังในอนาคตเนี่ย มีคำหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราผิดหวังกับอดีต และตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคต เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยพอเราคิดถึงอดีตปุ๊บมันไม่เป็นปัจจุบัน เพราะปรารภถึงเรื่องอนาคตปุ๊บมันก็ไม่เป็นปัจจุบัน นั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ให้ดำรงไว้ซึ่งปัจจุบัน คิดเป็นปัจจุบัน ดำรงไว้เป็นปัจจุบัน อดีตก็ไม่สามารถแก้ไขได้ อนาคตก็เป็นที่หมายจากเราทำในวันนี้แหละ แต่ก็ไม่ให้คิดถึง แล้วจะทำยังไงโยม แค่นั้นธรรมะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็ออกมาจาก ความเป็นไปของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่เอง การที่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในปัจจุบันชาตินี้ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการประพฤติและปฏิบัติ ที่เราจะต้องตื่นดึกลุกเช้าและสมาทานปฏิญาณตนให้อยู่ในบุญในกุศลในทุกๆวันหนึ่ง ทำอย่างไร ถึงจะให้ระงับดับได้ มันตรงไหน นั้นสิ่งต่างๆทั้งหลาย เมื่อหากว่าการดำเนินชีวิตวางแผนที่ดีคิดที่ดีปรุงที่ดีใคร่ครวญที่ดีสงบที่ดี ยอดของสติปัญญาไม่มีอะไรเกินนัตถิสันติปรังสุขขังเป็นคำตอบที่ดี เป็นคำตอบที่มอบให้ในทุกสาขาอาชีพ จะพูดตามภาษาชาวบ้านแล้วคิดอะไรไม่ออกก็ให้ไปบอกความสงบไปแล้วก็จะประพบกับคำตอบทุกคำตอบเชียว โยมก็ต้องดำเนินอย่างนี้เป็นอนุบุพพิกถาไป อนุบุพพิกถาในที่นี้หมายถึงเรื่องของการระมัดระวัง ชั่งใจยั้งคิด นึกตรึกตรองให้รอบคอบชอบแล้วท่วนทีพิจารณาให้ดีให้เหมาะสม ให้พอเหมาะพอควร ชวนท่านพอเพียง เมื่อรู้ระมัดระวังเหมาะสม พอเพียงเพื่อที่จะเลี้ยงตนเลี้ยงกายเลี้ยงได้ครอบครัว ตลอดทั้งสังคมแบ่งสรรปันช่วย อำนวยให้ และเมื่อเกิดการระมัดระวังแล้วก็มีการตั้งมั่นในหน้าที่ ก็ บางคนก็ตอนนี้กำลังขมักเขม้นกันอยู่ตื่นดึกลุกเช้าโยมเนาะ ชวนท่านใดที่พอสามารถ รวมแผ่เมตตาได้ในตอนท้ายรายการก็ โทรมาแจ้งกันแล้วกันโยมเนาะ เมื่อเช้า ทราบข่าวว่าโยมพงษ์กำลังปรุงยาธรรมโอสถแก่ญาติธรรมทั้งหลายโยมให้เป็นธรรมโอสถนะ ในการประกอบสัมมาอาชีพปรุงรสแห่งธรรมนั่นละ มือก็ทำไปหูก็ฟังได้โยม ตาก็มองดู หูก็ได้ยินสมองก็คิด จิตก็จดจ่ออยู่ในยา ตกลงนี่ ในขณะเดียวกันมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างเดียวใช่ไหม บางทีถ้าช่ำชองแล้วเนี่ย ได้ในหลายๆอย่าง แต่ไม่ใช่ขณะเดียวกันแต่มันตัดตอนรวดเร็วว่องไวถึงได้กล่าวว่า จิตตัวนี้มันปรุงแต่งช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนี่มันปรุงแต่งไปร้อยล้านพันชาติอยู่ นั่นมันสำคัญ เมื่อปรุงแต่งเกิดขึ้นนี่ตัวปัญหาตัวอุปสรรคทั้งหลาย เราก็ต้องไปฝึกลดทอนลง ให้พอเหมาะพอสมเมื่อลดทอนให้พอเหมาะพอสมแล้ว ตรงนี้เนี่ยมรรคผลในปัจจุบันก็คือคิดแล้วประสบความสำเร็จนั่นคือมรรคคือผลของการบ่มตน อบด้วยศีล บ่มด้วยสมาธิ และผลิผลออกมาเป็นปัญญานำไปใช้ในปัจจุบันทันทีที่เจ็บป่วยไข้อยู่ในขณะนี้ก็ลองเพ่งดู ทำบ่อยๆแม้แต่ตำพริกเรายังไม่เคยตำครั้งเดียวต้องตำบ่อยๆจิตก็เช่นเดียวกัน บางคนก็ถามว่าการบรรลุมรรคผลเนี่ยหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย รู้ เหมือนว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะเหตุใด วิสัชนาพระศาสดา ตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุไม่หมั่นเจริญภาวนา แม้จะพึงเกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่า โอ้หนอขอจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นยึดมั่นก็จริงแต่จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น ข้อนั้นเพราะเหตุไร ก็จะพึงกล่าวว่า ไม่ได้เจริญทั้งหลายเหล่านี้คือ 1. สติปัฏฐาน 4 2. สัมมัปปธาน 4 3. อิทธิบาท 4 5. พละ 5 6. โพชฌงค์ 7และ 7. มรรคมีองค์ 8นั้นเปรียบเหมือนแม่ไก่ที่มีไข่อยู่8ฟอง10ฟองหรือ12ฟองก็ตามเหล่านั้น แม่ไก่กกไข่ไม่ดีให้ความอบอุ่นไม่เพียงพอฟักก็ไม่ดี แม่ไก่นั้นแม้จะพึงเกิดความปรารถนาขึ้นว่าโอ้หนอขอให้ลูกของเรา พึงใช้ปลายเล็บเท้าหรือจงอยปาก เจาะกระเพาะไข่ กระเปาะไข่ฟักตัวออกมาโดยสวัสดีก็จริงแต่ลูกไก่เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้ปลายเล็บ หรือจงอยปากเจาะกระเปาะไข่ฟักออกมาโดยสวัสดีได้ ข้อนี้ฉันใด สรุปความคือว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเกิดมาเกิดผลกับการอ้อนวอนขอมา ต้องมีหน้าที่ลงมือทำทันทีอยู่ ทำเองรู้เองเห็นเองเสวยเอง แล้วก็มันก็จะเป็นไปเอง นั้นเราต้องลงมือทำเอง ลงมือทำเองในยะนี้มีอยู่สองทาง ถ้าหากว่าเรา ตัดสินใจเป็นกุศลจิต คิดทำดีแล้ว ผลดีก็จะให้ผลแก่เรา เรารู้เองเราได้รับผลเองและเราก็เป็นไปเองในทางบุญ ทางความเจริญนั่น แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าอกุศลจิตปรากฏขึ้น นำตนไปสู่กายนำกายไปสู่ธรรมอกุศลกรรมทั้งหลาย คิดโลภโมโทสันคิด คดในข้องอนในกระดูกนี่ ก็เห็นเป็นปัจจุบันว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานก็เป็นสัจธรรม ฉันใดความเป็นไปเหล่านั้นก็จะรู้เองเห็นเอง เป็นไปเองครับ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์สารภิกขุโดยมอบหมายให้อาตมาภาพ จันทโชโตภิกขุ สดจาก watpakdong ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีโยม ยังเป็นกันดารอยู่เนาะ ก็ไม่ถึงว่าห่างไกลลาดยางถึงหน้าวัดแล้วโยม แต่ดูเหมือนมันจะเลยโยมปากนะ เหมือนหญ้าปากคอกไหมโยม เวลาปล่อย วัวปล่อยควายออกจากคอกนี่หญ้าที่งามอยู่ใกล้คอกไม่กินนะ ก็ต้องกระโดดข้ามไปกินที่อื่นชั้นใด เหมือนปากนี่โยมปากดงนะ ญาติโยมท่านสาธุชนเหลือเวลาอีกนิดหน่อยตรงนี้สัก 4-5 นาที หากว่าท่านผู้ใดใครที่จะพอมีบุญ ร่วม สู่แดนพุทธวงศ์ดงของพระพุทธเจ้า ร่วมกันโยมไปตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานไปกราบหลวงพ่อพุทธเมตตา สังเวชนียสถานแดนประสูติ ตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานโยม และเบี้ยใบ้ลายทางนี่ที่นำพาโดย คุณแม่ติ๋มสุปราณีมหาอุบาสิกาวัดมเหยงอาตมาภาพร่วม เดินทางด้วยโยม เป็นบุญเต็มที่ แล้วก็จะได้มีโอกาสบำเพ็ญบารมีร่วมชาติ หวังให้เป็นวิมุตติรสในปัจจุบันชาตินี้ ก็ร่วมบำเพ็ญอธิษฐานจิตโยมถ้าเป็นบุญขอให้ได้ไปไม่ยากไร้เกินการไม่นานเกินรอ10 ถึง 21 มีนา 58โยมเนาะ เมื่อวานนี้มีโยมโทรศัพท์ถามไถ่ก็เลยมอบหมายให้คุณจุ๋งจิงเป็นผู้ให้รายละเอียดและก็ประสานงานโยมอาตมาภาพ มีหน้าที่ที่จะนำข่าวดีหรือว่าชักชวนท่านทั้งหลายร่วมเดินทางด้วย 089 912 1838 089 745 5249 เบอร์ประสานงานคุณจุ๋งจิงโยมจดไว้นิดก็ได้เนาะฝากไว้087 087 5756 เนาะ087 2 ครั้งโยม087 087 5756 สอบถามรายละเอียดได้โยม เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจที่เคยไปแล้วอยากจะร่วมอีกครั้งอีกครา ก็อนุโมทนาโยม บางทีก็เพื่อกตัญญูกตเวทิตาอยากจะให้บิดามารดาให้พ่อให้แม่ไป ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งสุดท้ายบางคนทั้งชีวิตโยม อธิษฐานจิตไม่เคยไป ก็ พอได้ไปแล้วเป็นปลื้มโยมก็ร่วมปฏิบัติธรรมกันนะ ไปรับดีไปรับบำเพ็ญความดีกัน เพื่อให้เห็นทันตาปิดประตูอบาย ก็เรียนเชิญโยม เหลือที่คงเหลือไม่กี่ที่แล้วโยมก็คงจะปิดรายการในธันวานี้นะ ภายในเดือนธันวานี้โยม จากนั้นหากว่าช้าก็คงจะเต็ม คงจะยกยอดไปคราวหน้า แต่ตอนนี้ยังพอมีที่นั่งอยู่ว่างอยู่โยม ก็จับจองเป็น เจ้าของไว้ก่อนนะ นั้นในเรื่องของร่วมเดินทางสู่แดนพุทธวงศ์ดวงของพระพุทธเจ้าโยม อาตมาภาพและ คุณแม่สุปราณีแสงทองส่องธรรมร่วมกับชมรมอยุธยาตรา นำท่านสู่พุทธคยา สังเวชนียสถานนะโยมนะ และที่สำคัญยังฝากอยู่ ในเรื่องของบุญใน2รายการนี้ก่อนนะโยมนะ รายการแรกในเรื่องของเทพื้นปูน32 คิว คิวละ 1,689 บาท ตอนนี้เหลืออยู่ 18 คิวเนาะ เหลืออยู่ 18 คิว มีญาติโยมได้ ร่วมอนุโมทนามา วันพรุ่งนี้จะนำรายชื่อที่อนุโมทนามาแล้วมาอนุโมทนาบุญให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบโยม ร่วมเทพื้นปูนรอบฌาปนสถาน ใช้งบประมาณก็ร่วมหลายหมื่นบาทโยม ก็โทรศัพท์มาเบอร์นี้ก็ได้เนาะ089 912 1838โยม089 912 1838 ถ้าออนไลน์สายสดนี้ได้สักสายหนึ่งก็ยินดีโยมแต่ในเรื่องของบุญเทพื้นปูน 1,689 บาท บางท่านก็ โอนปัจจัยมา 2,000 บาทเลยอนุโมทนาสาธุให้สมัครสมานสามัคคีให้มั่งมีสีสุข นึกเงินให้ไหลกองนึกทองให้ไหลมา ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา ไม่เหลือวิสัยในบุญเนาะโยมนะ ก็อนุโมทนานั่นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือ เลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรประจำปีที่บางช้างเหนือโยม 1 วัน 15,000 บาท 15,000 บาทนั้น อาจจะเป็นคนเดียวก็คง ให้มีโอกาสร่วมด้วยก็ยินดีโยมร่วม 400 กว่ารูป 400 กว่าชีวิตเนาะ ปีที่แล้วเราก็ได้เลี้ยงดูแล้วปรากฏว่า ได้ถวายเสื้อกันหนาวทันใช้ทันเวลาทันทีโยมก็ร่วมจิตร่วมใจกัน ปวารณาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโยมเดี๋ยวจะช้าไปเนาะ คนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยคนละ500คนละพันตามกำลังที่พอทำได้โยม ก็ปวารณามาเบอร์นี้ 089 912 1838 089 745 5249โยม 089 745 5249 บัญชีธนาคารสะพานบุญที่ โยมเก่าคงพอจำได้โยมใหม่คงจดนิดหนึ่งโยมแล้วธนาคารกสิกรไทยสาขาเดิมบาง 198 226 0120 198 226 0120 บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเดิมบาง 980 864 7308โยม บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเดิมบาง 980 864 7308โยม ทั้งสองบัญชีทั้งสองธนาคารโยมมีโอกาสภาวนาขอเรียนเชิญเนาะตามกำลัง ทำได้ก็ยินดีไม่มีก็ไม่เป็นไรโยมตามกำลังบุญนะ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาสั่งสมบุญมาแต่ละรายการ จะภาวนาในเรื่องของพระประธานหน้าอุโบสถก็ เรื่องของบุญเยอะโยม จะเป็นซุ้มทางเข้าวัดก็ยังติดขัดยังไม่มี กำแพงรอบอุโบสถก็ยังไม่ปรากฏเป็นเจ้าภาพอย่างนี้นะ ก็หลายอย่างอยู่โยมเนาะแต่ว่าแต่ละรายการแต่ละบุญ ให้ท่านทั้งหลายได้ค้ำจุนนี่แหละโยมอยู่ได้อยู่มีอยู่เป็น ก็เห็นเป็นปัจจุบันธรรมนี้โดยเฉพาะธรรมะทางอากาศนี่โยมก็ยังขาดอยู่เนาะ ก็ยังรออยู่ร่วมด้วยช่วยอนุโมทนาเป็นประจำ ทำอยู่เสมอ ก็มีหลายท่านด้วยกัน มองดูเวลาใกล้จะหมดเวลาขอท่านทั้งหลาย ปิดท้ายด้วยการแผ่เมตตาแล้วก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมกันนะโยมเนาะอาตมาภาพขอให้ท่านทั้งหลายรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพรยมแผ่เมตตาพร้อมกันเจริญพร
ค่ะ
อิทังโน ญาตินางโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย
เดชะมีข้า ภาษีเจ้าทาง งสามประการทุกอย่างทำมา ฟ้าดินเป็นพยานข้าขออธิษฐานอุทิศแผ่ผลบิดรมารดาปู่ย่าตายาย ผู้อุปชาบุพการีชนญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผลทุกคนส่วนหน้าเจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมทำเข็ญจองเวรกันมาโปรดจงรับรู้อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้าอย่าจองเวรกันสัพเพสัตตาสัตว์โลกเกิดมาแตกต่างสายพันธุ์รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นจงเห็นใจกันอกเขาอกเรา อินพรหมยศยักษ์เทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าท่าโมทนาบุญเราสุขสานนานเนาจงเชื่อกันเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ อนุโมทนาโยมจิตตภานะสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุจ้า